สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง News Update ข่าวสารยานยนต์วันนี้ไปดู Volkswagen ID3 ปรับตัวเพื่อแก้ปัญหาชิปขาดแคลน ปัญหาความผันผวนของการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ประกอบกับยอดสั่งจอง Volkswagen ID3 ในปริมาณมากทำให้การส่งมอบรถแก่ลูกค้าต้องล่าช้าออกไปอีก ค่าย Volkswagen จึงพิจารณาปรับสเปคของ ID3 ให้มีความเรียบง่ายขึ้นครับ ข่าวจากประเทศอังกฤษนะครับระบุว่า Volkswagen ID3 ไม่สามารถผลิตขายได้ทุกระดับในสหราชอาณาจักร เนื่องจากวิกฤตการณ์การขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ ขณะนี้มีเพียง Volkswagen ID3 Life เท่านั้นที่สามารถผลิตได้ โดยมีอุปกรณ์พื้นฐานเหมือนกันเลยครับกับ ID3 Pro Performance กำลังสูงสุด สองร้อย แรงม้า พร้อมแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง เดินทางได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร Volkswagen ID3 Life ราคาที่อังกฤษอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าหก ล้านบาท ราคาต่ำกว่าช่วงราคาที่จะได้รับเงินอุดหนุน Plug-in Car Grant จากรัฐบาล จึงไม่ได้รับเงินอุดหนุนครับ ด้วยปัญหาความผันผวนของการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ ประกอบกับมียอดสั่งจองในปริมาณมาก จึงทำให้การส่งมอบรถแก่ลูกค้าต้องล่าช้าออกไป ค่ายจึงพิจารณานะครับ ปรับสเปคของ ID3 ให้เรียบง่าย เฉพาะเพื่อจำหน่ายในสหราชอาณาจักร โดยใช้สเปคเดียวกันกับ ID3 Pro Performance เพื่อลูกค้าจะได้รถเร็วขึ้น Volkswagen Life คือชื่อเรียกรุ่นปรับสเปค ซึ่งยังคงความสะดวกสบายแล้วก็เร้าใจ โดยล้อขนาด สิบแปด นิ้ว เบาะหนังหุ้มวัสดุไมโครฟลีส ระบบ Infotainment Discover Pro โคมไฟหน้า แอล อี ดี ระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ปลดล็อกด้วยระบบ Keyless และกล้องมองขณะถอยหลัง ในช่วงนี้นะครับต้องปรับการผลิตที่โรงงานในวูฟสเบิร์ก โดยลดการผลิตรถในช่วงกะกลางคืนลงนะครับทำให้การผลิตรถในยุโรปล่าช้าลง และมียอดรถค้างส่งถึง ห้าแสนสี่หมื่นสามพัน คัน ซี อี โอ ของ Volkswagen ได้แถลงข่าวว่าแผนการปรับเปลี่ยนมาผลิตรถพลังงานไฟฟ้า ยังคงเป็นไปตามแผนครับ แม้จะมีปัญหาการขาดแคลนดังกล่าว ส่วนผลการผลิตของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทมียอดขายน้อยลงร้อยละแปด เนื่องมาจากปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ แต่ Volkswagen ก็ยังสามารถทำยอดขายในยุโรปได้เป็นอันดับหนึ่ง สำหรับ Volkswagen ID4 นะครับ ยังสามารถวางตลาดได้ทั้ง หก ระดับ ทั้ง Life Style Family Max จี ที เอ็กซ์ และ จี ที เอ็กซ์ Max และพร้อมส่งถึงมือลูกค้าได้ตามกำหนดการ ข่าวต่อไป M-Flow เริ่มทำการปรับจริง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาครับ นายสราวุธทรงศรีวิไล อธิบดีกรมทางหลวง กล่าวถึงความคืบหน้านะครับในการคืนเงินค่าปรับแก่ผู้ใช้ทางระบบ M-Flow ที่ไม่ได้จงใจหลีกเลี่ยงการชำระเงิน ว่าขณะนี้ได้คืนค่าปรับแล้วครบทุกรายการ และยังได้มีการขยายเวลาสำหรับผู้เข้าใช้บริการช่อง M-Flow ด้วยการอนุโลมไม่ต้องชำระค่าปรับไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นนะครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นมา ผู้ที่ใช้บริการ M-Flow จะต้องชำระค่าผ่านทางภายใน เจ็ด วัน หากเกิน เจ็ด วันจะต้องจ่ายค่าปรับ สิบ เท่าของค่าผ่านทาง จึงขอความร่วมมือให้ผู้ใช้บริการ M-Flow ชำระค่าผ่านทางในเวลาที่กำหนด เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียค่าปรับ และเชิญชวนให้หันมาสมัครใช้บริการ M-Flow ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มโฟลว์ไทย ดอท คอม หรือ Mobile Application M-Flow Thai หรือสมัครผ่าน ไลน์ Account ก็ได้ครับ ที่ ไลน์ Official Account at เอ็ม โฟลว์ Thai ใช้เวลาไม่เกิน สอง นาที และเลือกชำระแบบอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มความสะดวกและคล่องตัวในการเดินทางบนทางพิเศษระหว่างเมืองนั่นเองครับ นอกจากนี้ครับทางกรมทางหลวงยังมีการเพิ่มโปรโมชั่นที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้ทาง โดยผู้ลงทะเบียนผ่าน ไลน์ Official Account จะได้รับ e-คูปองมูลค่า หกสิบ บาทสำหรับใช้ซื้อสินค้าที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ส่วนผู้สมัครสมาชิกแบบเต็มรูปแบบผ่านเว็บไซต์ หรือ Mobile Application จะได้รับสิทธิ์วิ่งฟรี สอง เที่ยวเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ทั้งหมด หนึ่งแสน สิทธิ์ พร้อมรับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเที่ยวที่วิ่ง จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสำหรับสมาชิก M-Pass ที่สมัครใช้บริการ ก็จะได้รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อย บาทเหมือนเดิมครับ เท่านี้ยังไม่พอนะครับ กรมทางหลวงยังได้ปรับปรุงวิธีการสมัครสมาชิก ให้สะดวกกับการใช้งานมากขึ้น และเพิ่มคู่สาย หนึ่งห้าแปดหก หรือว่า call center ให้มากขึ้นอีกเท่าตัว เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อสอบถาม เกี่ยวกับการใช้บริการ M-Flow เพื่อให้ผู้ใช้ทางได้รับความสะดวกรวดเร็ว และปลอดภัยมากที่สุดครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผู้ใช้ทางที่มีข้อสงสัยหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้เลยครับ ที่ call center เบอร์ หนึ่งห้าแปดหก กด หนึ่ง ครับ กลับมาชม News Update กันใหม่นะครับ ทาง Carnatomy ทุกวันศุกร์ หนึ่งทุ่มตรง ทาง Facebook และ YouTube Auto Info วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ